นี่ผมดูแล้ว โอ้โหเรียกว่าเข่าไม่มีตาเลยครับ กำแพงทองเนี่ย เล่น สอนรามนี่อ้วกแตกเลย มา ไม่รู้ว่าใครหมดนะ แต่คชสารก็หยุดไปนานครับ แต่เป็นมวยรุ่นน้อง กำแพงทองนี่รุ่นพี่อยู่แล้วครับ มวยจากนครราชสีมาครับน้ำเงิน เรียกมวยย้อนยุคของวัดวังผาชัน ไม่ต่อยที่อื่นครับต่อยวัดนี้วัดเดียว พ่อมาเป็นเขยบ้านนี้ แม่คชสารนี่ ติดปลายนวมครับตอนนี้ผมเก็บเงินเดิมพันไว้ 4,000 บาทก็ต้องผม 4,000 ครับ โอ้โหซ้ายครับ ดูครับดูการไล่แขนดูการไล่แขน เฮ้ย เป็นเรื่องครับเป็นเรื่องแบบนี้ ไม่ได้กินง่ายผมบอกเลย สมเด็จประกบคู่นี้ถูกเลยครับถูกคู่เลย คู่หน้าครับ เป็น เพชรกล้ากับเหล็กรอง ต่อยสองพักสองนะครับ แหมพจสารต่อยเอาสับครับกำแพงทองสับกำแพงทอง พจสารลงล่างครับ กรุงไทย ยกสองครับ แม่เนี่ยลูกยาโมครับกำแพงทองนี่ คชสาร กำแพงทอง สับเสียบเอาปับคชสาร กำแพงทองดูครับการไล่แขนบิดมาเฮ้ย ไม่ได้ทานง่ายครับคู่นี้ แต่ต้อง ยอมรับเครดิตของสมเด็จวังพระชันครับวางคู่นี้ เปรี้ยง ดันล้มลงไปไม่เป็นไร ดูครับไอ้ขุนเข่าไม่มีตาครับ กำแพงทอง ขยับเดินกันไปหาตัดล่างครับคชสาร กำแพงทองบ้ามาครับเหลี่ยมโอ้โห ยังไว้ยังไว้ด้วยกำแพงทองโทษโทษไอ้น้องโทษพี่ยังตีนไม่ทันวะ คชสาร มวยจากอำเภอเมือง คชสารนี่ก็ประมาณ37 38ครับอายุ ส่วนกำแพงทองนี่ก็45 46เองนะครับ5 ยกครับ ตัดล่างเอาแข้งซ้ายของกำแพงทองสับเป้าสับเฮ้ย เฮ้ย หมดยกครับหมดยกที่สองหมดยกที่ แม่ถือว่าคู่นี้จ่ายแพงที่สุดครับของทางวัด คชสาร ศิษย์ผู้ช่วยดล กำแพงทองลูกหมู่8วันนี้พี่น้องหมู่8นี่มากันยกบ้านเลยครับ บอกมากันยกบ้านเลยครับหมู่8แข้งขวาของคชสารซ้ายคชสารเอากำแพงทอง โอ้โหสอนรามไปค่ะยังเก็บมาแล้ว อะไรกับแกเรา เล่นเอาเซียนป่องนี่หมดไปแล้วครับคู่นี้เคยหมดเซียนป่อง โอ้ย คชสารเปรี้ยง ก็ฮึบ ตีคชสาร กำแพงทองคชสาร แม่เสียนยัดอย่าผีผามนะสอนรามถูกเตะอ้วกแตกมาแล้วนะเอามาเฮ้ย จาก ตับ เฮ้ยเฮ้ย คชสารก็หยุดไปนานครับ เป็นมวยรุ่นน้องแต่ก็หยุดไปนานในรุ่นพี่ปีละครั้งครับ ต่อยเฉพาะวัดนี้วัดเดียวที่อื่นไม่ไปครับแข้งขวา โอ้โห เนียนเหลือเกินครับอาวุธ แม่เนียนจริงๆ เล่นเจ้าสำนักเนี่ยฮือฮาครับ ไปทั้งสนามทีเดียวคู่นี้ หมดยกที่3ครับหมดยก โอ้ยเอา เร็วยังมีโอกาส ถุงดำอะไรกันเนี่ยถุงดำมาให้ถุงดำเทๆนะขยะนะ เอามาคุมเขาขยายเสียงถุงดำนะ ถุงดำมีไหมในรถเราเอาพยางนี่ก็พยางดำๆเนี่ย ไปคุมกันหน่อยไอ้พยางที่ปูรถหมดยกสุดท้ายครับ